สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับ Channel Big way i am นะกับรายการที่ชื่อว่าแอบโชว์โมเดล ก็มารีวิวกันอีกแล้วนะครับก็จะรีวิวเป็นดราก้อนบอลอีกแล้วนะครับก็วันช่วงนี้ก็จะอยู่ในแนวนี้นะสักระยะหนึ่งนะเพราะว่า อยาก สะสมของเล่นเกี่ยวกับโมเดลทุกอย่าง figure ที่เกี่ยวกับดราก้อนบอลขึ้นมาก็เลยแบบเอามาให้เพื่อนดูกันทุกคนนะครับว่าช่วงนี้มันมีอะไรบ้างที่น่าสะสมและราคาประหยัดอะไรอย่างนี้นะครับก็วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวร้ายตัวหนึ่งครับซึ่งโคตรเท่มากๆเลยนะทุกคนคือจอมเวลาแห่งการ ขี้โกงแล้วก็ มันก็ในภาคมันอยู่ในภาคซุปเปอร์นะแล้วมันก็มีหน้าตาเหมือนพระเอกเราด้วยนะนั่นก็คือเจ้าแบล็คโกคู เจ้าแบล็คโกคูนี้มันอาจจะไม่ใช่ตัวอ่าตัวร่างผมดำนะมันจะเป็นร่างที่เรียกว่าซูเปอร์ไซย่าโรเซ่นั่นเองนะครับโรเซ่ปึ๊กแทนแทน ก็ เป็นงานของเบนเออเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นนี่ Grandista นะครับก็ของบันไดเหมือนเดิมนะครับเป็น Grandista ซึ่ง Grandista เนี่ย มันก็จะเป็นตัวขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะถ้าใครชอบตัวใช้แบบสามสิบเซนอะไรอย่างเงี้ยหรือหนึ่งที่เขาเรียกหนึ่งต่อหกก็ได้นะก็มันก็จะเหมาะมากเพราะมันตัวใหญ่มันมันตั้งโชว์แล้วมันก็ดูเท่สง่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันเป็นซูเปอร์ไซย่าโรเซ่แบ็กโกคูนั่นเองนะครับจอมเวลาที่ฆ่าทั้งโกเทนทั้ง ทั้งโกเทนแล้วฆ่าโกคูในร่างที่แบบอยู่ในนั้นนะแล้วก็ก็ <laughs> พูดอะไรของผมเนี่ยก็คือว่าคือมันฆ่าโกคูนะมันแค้นโกคูมากๆในในเรื่องอ่ะเพราะว่าโกคูเป็นมนุษย์ที่เก่งกว่าพระเจ้าอย่างเขานะครับอย่างเจ้า Zamas นะครับก็เลยไปขอเทพเจ้ามังกรแล้วไปเอาร่างโกคูมาเป็นของเขาเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันเลยดีกว่าจะได้แบบรู้กันเลยหน้าตามยังไงนะมันจริงก็เหมือนในรูปแหละนี่แต่ต้องดูข้างในครับผมก็เพิ่งแกะมาเหมือนกันต้องการมารีวิวให้เพื่อนนะไม่ได้แกะออกมา ดูเล่นก่อนเลย แกะไม่ได้อ๋อตัดให้หมดก่อน หลายคนอาจจะถามว่าทำไม ไม่ซื้อไอ้ตัวมันหมุนเป็นแบบไฟฟ้านะเพราะว่าผมหาแล้วมันก็มันแพงนะแบบไฟฟ้า ตัวใหญ่ยิ่งแพงผมก็เลยเออเอาเอามือหมุนมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามีงบนะครับ ปึ๊บนี้แกะมา อ่าประมาณนี้มีตัวหมดแล้วเพื่อนๆนี่ก่อนแกะให้ดูกล่องก่อนดีกว่า นี่กล่องเป็นอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราแกะมาเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะมีเจ้าตัวนะครับ แล้วก็หัวของเขานี่หัว ไงบ้างเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้นะ ไม่ซูมอ่ะ นี่มานี้ อ่า แล้วก็มีตัวนะครับ นี่ตัว กล้องจะอยู่ไกลของเล่นไปนิดนึง แล้วก็มีมือ นี่มือเขาครับ ถ้าแบบ ความเท่ แล้วก็ฐานนะไว้ลองถ้ายืนไม่ได้ วิธีก็โคตรง่ายมากครับ ใส่เข้าไป ชึบ โอ้โห นี่ แล้วก็ ชึบ นี่ แล้วก็ เอาอ่ะข้างไหนอ่ะ ข้างนี้ก็ได้ น่าจะได้ อ๋อ นี่ข้างนี้ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ เป็นยังไง เท่ไหม ผมว่ามันเท่มากๆนะ ถ้าดูใกล้ๆ ปิดหน้าผมก่อน ก็เจ้าตัวนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ราคาแบบ เรียกว่าโคตรแพงอ่ะ ซึ่งหลายคนก็คงตามหากันนะ ยิ่งแบบ ผมไม่จำไม่ได้ว่ามันมีแบบสีที่เป็นแบบมังงะหรือเปล่านะ ถ้ามีมันก็แพงกว่านี้นะ แต่ที่จำได้เคยหาตอนแรกๆก็คือหลัก สองสามพัน ไปเลยนะ บางที่อ่ะ จนเขามารี น่าจะ reproduct รีขายใหม่ก็เลยราคาถูกลงนะครับ หลักพันหก หลักพันมั้งหรือหลักหกร้อย ผมซื้อมาประมาณเก้าร้อยหรือเปล่า จำไม่ได้ ถ้าพูดผิดขอโทษเลยครับ เพราะผมก็ไม่ได้แกะไง เพราะว่าเรามารีวิวให้เพื่อนๆดู โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมซูมมาให้เห็นตัวเนื้องานสวยๆหน่อยแล้วกันนะ ก็เจ้าตัวเนี่ยถ้าเห็นเห็นใช่ไหมนี่ ก็เป็นผมสีชมพู มือนี่ทำท่าแบบนี้ว่าฉันเก่ง ฉันเก่ง
Wow.
เพราะว่ามันมีพลังของซูเปอร์ไซย่านะครับ ก็เลยเก่ง เก่งเวอร์เกิน เพราะมีพลังของเทพด้วยหรอมั้ง นี่ ก็ง่ายๆครับ รีวิวสั้นๆง่ายๆเหมือนเดิมตัวนี้ ผมชอบมากเลยจริงๆอ่ะ เห็นไหม นี่ก็ประมาณนี้เอง ก็เจ้าตัวนี้ครับ ก็ถ้าเอาไปยืนคู่กับพวก Grandista เนี่ยมันก็จะดูเท่ดูสวยนะ พวกโงกุลต่างๆนะ เป็นร่าง ร่างนี้ร่างโกคูแบ็กนะครับ ก็ถ้าใครดูภาคซูเปอร์ก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่โหดขนาดไหนนะครับ แม้กระทั่งเด็กผู้หญิงมันยังฆ่าได้เลยนะ เด็กผู้หญิงนั้นก็เป็นโกเทนนะครับ ตอนเด็กแล้วก็เป็นแฟนโกคูนั่นก็คือ จีจี้ ขอโทษที่นึกครับ <laughs> ก็คือจีจี้นะครับ โกเทนจีจี้มันก็ยังฆ่าได้นะครับ ดูมันโหดขนาดเจ้า Zamas น่ะ เออ มันอิจฉามนุษย์อะไรขนาดนั้น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมคลิปนี้มันง่ายๆสั้นนะ ให้คะแนนก็คงให้เต็มอ่ะ เพราะว่าเขาทำมาสวยจริงๆนะ ละเอียดมันก็เนียนเนียนเนียนมากๆนะ ก็ยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบอยากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้รีวิวอะไรคอมเมนต์มาได้นะ ถ้าผมหามาได้นะ แต่ถ้าคอมเมนต์อ่ะน่าจะดีที่สุดเผื่อผมได้แนวทางการหาตัวละครมาละครหรือฟิกเกอร์มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็จะจัดมาให้จริงๆเลยนะ จริงๆเลยจริงๆจริง โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากรับชมประมาณนะครับไงก็ขอบคุณทุกครั้งที่มากดรับชมกันนะครับ กดไลค์กดชมหรือไม่กดติดตามก็ไม่ว่านะครับ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูได้รับชมอย่างสนุกก็พอนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ แล้วไปดูรายละเอียดรีวิวหมุนๆติ้วๆรอบหลังจบคลิปนี้นะครับไงก็แล้วเจอกันครับ ครั้งหน้าจะรีวิวอะไรก็พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ